นี่คือแม่น้ำกัมมันตรังสีที่ถูกปิดเป็นความลับมานานหลายสิบปี จนคนนับหมื่นได้รับผลกระทบ มีแม่น้ำและทะเลสาบมากมายบนโลกใบนี้ครับ ที่มนุษย์ไม่สามารถลงไปแหวกว่ายได้ เนื่องจากเหตุปัจจัยที่แตกต่างกันไป และหนึ่งในแม่น้ำที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือแม่น้ำ Techa ที่ไหลลงทางฝั่งตะวันออกของเทือกเขาอูราลในประเทศรัสเซีย ที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่น้ำที่มีกัมมันตภาพรังสีมากที่สุดในโลก ถ้าคุณเดินทางมาเห็นแม่น้ำแห่งนี้ครั้งแรก มันอาจเป็นเหมือนกับแม่น้ำธรรมดาทั่วไปครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือสถานที่ทิ้งน้ำเสียจากโรงงานแปรสภาพเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ใช้แล้ว ที่มีปริมาณกัมมันตภาพรังสีมากกว่าเชอร์โนบิลถึง ยี่สิบ เท่า ของเสียที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีกว่า แปดสิบ ล้านตันได้ถูกปล่อยทิ้งลงมาในแม่น้ำแห่งนี้มาตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่มันไม่เคยถูกป่าวประกาศ และไม่มีใครที่รับรู้ถึงเรื่องนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวว่า บางครั้งพวกเขาจะติดป้ายเตือนเราไม่ให้ลงไปว่ายน้ำในแม่น้ำ แต่พวกเขาไม่เคยบอกว่าทำไม ซึ่งในช่วงเวลาหลังเลิกงาน เราก็มักจะไปว่ายน้ำที่แม่น้ำแห่งนี้ พวกเด็กๆเองก็เช่นกัน เป็นเวลาหลายสิบปีครับ ที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำแห่งนี้ ไม่เคยรู้เลยว่ามีโรงงานที่ทำการแปรสภาพเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ใช้แล้วอยู่บริเวณต้นน้ำ เนื่องจากมันไม่เคยถูกระบุในแผนที่ แถมยังกีดกันไม่ให้ผู้คนเข้าใกล้อีกด้วย จนกระทั่งเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ทางรัฐบาลได้เริ่มทำการอพยพผู้คนจำนวน ยี่สิบสี่ ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงให้ออกห่างจากแม่น้ำแห่งนี้ หลังจากพบว่ามีชาวบ้านหลายพันคนเป็นมะเร็ง และประสบกับความผิดปกติทางโครโมโซมและความพิการแต่กำเนิด แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ทางโรงงานได้ทิ้งของเสียประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ลงในแม่น้ำแห่งนี้ ทั้งๆที่พวกเขาก็ทราบดีว่าริมสองฝั่งแม่น้ำมีผู้คนอาศัยอยู่มากถึง สองหมื่นแปดพัน คน และพวกเขาก็ใช้แม่น้ำสายนี้ในการดำรงชีวิตเป็นหลัก แต่การอพยพเพิ่งเกิดขึ้นในปี สองพันแปด ซึ่งทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว ก่อนหน้านั้น หนึ่ง ปี มีการศึกษาที่ระบุว่า
ประชากรริมฝั่งแม่น้ำทีชา
มีอัตราการเป็นมะเร็งที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของชาวรัสเซียถึง สามจุดหก เท่า และมีอัตราบกพร่องทางร่างกายที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง ยี่สิบห้า เท่า จากนั้นสมาคมวิจัยรังสียังพบว่าจากประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า คนที่เกิดก่อนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มีคนเป็นมะเร็งถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คน และประชากรส่วนใหญ่มีสตรอนเทียม เก้าสิบ ที่เป็นไอโซโทปกัมมันตภาพรังสีที่ถูกพบในกระดูกของพวกเขาอีกด้วยจนถึงช่วงปลายทศวรรษที่ แปดสิบ ทางการรัสเซียได้ปฏิเสธการมีอยู่ของโรงงานแห่งนี้หลายครั้ง รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านหลังจากนั้น แต่ในที่สุดพวกเขาก็ไม่อาจหลีกหนีความจริงได้ครับ มีรายงานว่ามีประชาชนมากกว่า สี่แสนห้าหมื่น คนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติของโรงงานแห่งนี้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ในปัจจุบันทางการรัสเซียได้ประกาศว่าระดับของกัมมันตภาพรังสีในแม่น้ำดีขึ้นจนอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ แต่ข้อมูลจากสำนักข่าว เอ พี ระบุว่ารังสีพื้นหลังที่ถูกวัดในแม่น้ำแห่งนี้ยังคงสูงกว่ารังสีพื้นหลังที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เท่า ในขณะที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำที่ยาวกว่า สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร ได้มีการติดตั้งป้ายเตือนนับร้อยแห่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ต้องตกเป็นเหยื่อของแม่น้ำสุดอันตรายแห่งนี้อีกต่อไป